ทุกคนคะวันนี้เรากำลังทำไมต้องโอ้ยหนาวตอนนี้เรากำลังจะเดินไปป้ายรถบัสแล้วนี่ก็คือ ทุกคนหิมะตก วันนี้คือแบบเยอะที่สุดในสองสามวันที่ผ่านมาละ ตอนนี้ก็ตกอยู่ โอ้ my god ทุกคนดูสนามเด็กเล่น ลื่นมาก แต่ว่าเราใส่ เราใส่ผ้าใบมา คือตอนแรกเราไม่รู้ว่ามันตกอ่ะอุ้ยทุกคน ตื่นเต้นมาก นี่ คือเมื่อวานมันเป็น first snow ใช่ไหม แต่ว่า มันไม่ได้ตกแบบเยอะอย่างนี้อะเราจะลื่นหิมะหัวแตกไหมก็ไม่รู้นะคะทุกคน แต่ว่า มันไม่ทันแล้ว เราต้องไปขึ้นบัสตอนแปดโมงหก ตอนนี้ตอนเจ็ดโมงห้าสิบ เราไปเปลี่ยนรองเท้าไม่ทันแล้ว มันก็คือรองเท้าบูทที่เราใส่อยู่มันลื่นมาก เหมือนกันก็คิดว่าไม่น่าจะต่างกันทุกคนตื่นเต้นตื่นเต้นคนเดียวโอ้ยมีเพื่อนตื่นเต้น เดี๋ยวเราขึ้นบัสแล้วก็ไปเจอกันที่ฮาเยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปพาซื้อตั๋วที่ฮาเยอีกรอบหนึ่งนะคะ Hi everyone. Now I am having my breakfast <laughs> breakfast with my lovely contact person.
Hi.
I have one question for you.
Mm-hmm.
Like, what would you like to tell the student who want to be an exchange student in the future, like next year?
Yeah, I think like go for it because uh, it's amazing experience and I love it. And I think like if you have a dream to go to different country and study there, then definitely like you need to be motivated and uh, take the things as they come because yeah, that's the best.
I forgot to let you introduce yourself.
Uh, <laughs> hi, I'm Klarka. <laughs> I was in Latvia and uh, now I'm contact person of Pasai. So yeah, <laughs> that's me.
Yes. <laughs> Thank you.
สวัสดีค่ะ
เออ
วันนี้เราเจอ
นะครับผม
เราเจอ
เฮ้ย
เขาไปถอยรองเท้าบูทคู่ใหม่มาดู เย่
ได้ลดราคาด้วยนะคะ เฮ้ยผู้ฉี่
เมื่อเช้าเดินผ่านหิมะมาจะลื่นหัวแตก
ผู้ฉี่ เออพอกดลงไปแล้วคือกลายเป็นน้ำแข็งค่ะ ลื่น ล้ม
เรากำลังจะไป museum ไปทำภารกิจซื้อสติกเกอร์
และดูฉี่ คนนี้คือเขาขาวครีมหมดแล้วดู ดำทั้งตัว
เขาเรียกว่าคุมโทนยินหยาง เราจะไปทำภารกิจซื้อสติกเกอร์ให้ปันกันนะคะ วันนี้เราจะไปส่งปันที่สนาม บิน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 
ครับผม
ครับผม ไปเจอกันที่ museum นะคะผม
แล้วไม่ของ
เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวมือแข็งนะคะถ้าถือนาน
เราไม่ได้เจอกันที่กรุงเทพค่ะเราเจอกันที่เมโทรสถานีทาราฟนี่
นี่ค่ะเราซื้อสติกเกอร์ให้ปันกี่ร้อยคราวคะ
สี่ร้อยค่ะ
เยอะมากประมาณสามสิบอันยี่สิบเก้าที่นับอะ ก็คือตอนนี้ปันจะกลับแล้ว แต่พวกเรากินแกบนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ซื้อ ค่อยซื้อตอนก่อนจะกลับ ไปค่ะ ออกค่ะ สวัสดีทุกคนเรามาเจอสถานีไฮเทค ล้ำยุคล้ำสมัยโอ้ยเดี๋ยวติดหน้าก่อนอีกเดี๋ยว พี ที พี เอ ค่ะ พี ที พี เอ
มันฟองนะคะ
นี่ทุกคนมันเป็นสถานีที่ล้ำมาก
สวยมาก แล้วสีธีมคริสต์มาสเกิน
อันนี้มันเพิ่งเปิดเหรอ ไม่รู้อ่ะ
กลิ่นเหมือนเบนโตเลยอ่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะ
ได้กลิ่นเหมือนเบนโตเลยค่ะ
เบนโตจากไหน
สวยมากชอบอ่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราเจอ คนที่กำลังจะกลับไทย แต่ว่าคุยกับ มาร์ติน อ้าว
อยากให้
ส่งปันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ <laughs> เรา
เลยครับ
ไปซื้อวัตถุดิบจะไปทำสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ มาเก็ตเทเรียบูเลวาร์ด รอออเดอร์
เฉยๆครับ
เดี๋ยวเจอกันตอนของมา ทุกคนเช็คมีอาเล่ มัน ไม่ก็เหมือนที่ไทยเลย เราสั่งไปแล้วนะคะแก้วหนึ่ง Oh my god เช็คมีอาเล่ ทุกคนนี่คือสวรรค์ The Alley มาเปิดที่เช็ค นี่คือสวรรค์ ทุกคน ตื่นเต้นมากตื่นเต้นตื่นเต้น ตอนนี้เราอยู่กันที่ Dancing House House House
สวยมาก
จริงแล้วทุกคนดูวิวฝั่งนู้น Oh my god อุ้ย Oh my god ไปเดินฝั่งนู้นกัน
เอาสุดท้าย เลยดิ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะทำกำลังจะทำพาสต้ากับวุ้นกะทิให้ host กินอยู่นะคะ อันนี้คือแม่ครัวหลัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่ครัวพูดไม่เก่งนะคะ เพราะเมื่อกี้สัมภาษณ์ก็พูดไม่เก่งนะคะ เพราะว่า
นี่นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีกล้องพูดเก่งมาขึ้นมาทันทีเลย
เออ พูดไม่หยุด เดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นทำแบบทำทำทำไว้ เพราะว่าถ้าถ่ายเป็นคลิปมานานเกินโอเค ทุกคนอยู่ตรงนี้นะ สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าอีกวันหนึ่งแล้ว แล้วทำไมเมื่อวานเราทำสปาเกตตี้ไม่ถ่ายรูป
จริงเรารีบกินเกินประเด็น
วันนี้เราจะไปปรากไปส่งปุน แต่ว่าเราออกเร็ว เร็วอยู่อะใช่ไหม
ตอนแรกจะออกสิบโมงแต่ว่า
ตอนนี้ไม่ ตอนแรกสิบโมงจะตื่น แต่ตอนนี้ออกคือสิบโมงออก
อ่ะเออ
คันนี้แหละมั้ง ตอนนี้ก็คือเรามานั่งรอเวลาปุนไปขึ้นบัสนะคะ แล้วก็เลยมาคาเฟ่ที่ contact person พามา แล้วดูเขาทำหน้า อันนี้คืออะไร
ใช่ลาเต้
ชาลาเต้ คือแบบ cinnamon อะ แล้วก็เราจะปิดจบกันด้วยตรงนี้ บ๊ายบายก่อน เพราะว่าเราไม่มีอะไรทำแล้ว